ดูทีวีก็น่าเบื่อตรงนี้เนาะโฆษณา <laughs> อ่ะกลับมาถามก่อนว่าเห็นไหมเขาบอกแล้วว่าถ้า แกะบล็อกใหม่เนี่ย เพี้ยนทันทีเลยนะฮะแต่ถ้าถอดมาใกล้เคียง
ก็เก๊ ก็เก๊ทันที
ก็เก๊ทันที <laughs> ก็เก๊ทันทีอีกแต่เมื่อกี้เขาบอกถ้าถอดบล็อกมาใกล้เคียง
ใกล้เคียง
แต่พอเราเอาเหรียญไปบอกว่าเหรียญถอดบล็อกเก๊ทันทีงงกับมันหมด นะฮะ งงกับมันเหมือนกันแหละ
ลองโทรหาโอ๊ตสิ จะได้จบไปทีผมแบบ จะได้ไปดูพระองค์อื่นแล้ว เหรียญนี้จบ
พระสงฆ์หรือพระเครื่อง
พระเครื่อง
ความคมชัดมัน
แต่ไอ้ตรงปลายที่ลึกก็คือ มันไปไม่เต็มที่มันก็เลยอาจจะดูตื้นหรืออะไรแล้วแต่ว่าพอดูจริงแล้วผมว่ามันอธิบายได้
ครับ
มันเข้าใจง่ายผมว่าผมในความรู้สึกผมนะผมว่าผมเข้าใจ
ต่อได้ไหมหา
นะครับนะฮะ
วันนี้ไปถึงขั้นสมเด็จเลย
ครับ
เหตุการณ์เนี่ย
ใช่ไหม พระแท้เหมือนทองคำแท้เหมือนเพชรแท้ครับขายที่ไหนก็ขายได้หมดครับ นะครับนะ
ก็จริงๆแล้วก็ประมาณนี้เนาะเพราะว่าทางโอ๊ตเขายังไม่สะดวกเข้าสาย นะฮะเขาบอกว่ามันก็ไม่ค่อยจะ
แสดงว่าคนที่ออกมารายการทั้งหมดไม่มีความน่าเชื่อถือ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรอันนี้ดีผมว่าเราค่อยๆ
ใช่ไหมครับอยากรู้จักปาก
คือการการคิด
เดี๋ยวอธิบายฟังฟัง
ไม่ได้ผิดนะฮะ
ขออนุญาตตรงนี้อีกนิดเดียว
เพราะว่าไม่ได้ผิดครับมันอย่าไป
นะฮะ
รู้จัก
พูดถึงท่านเลย
ผมไม่รู้จัก
ไม่แต่เฮียกุยเขาก็แบบเขาก็บอกนะว่าเอ๊ะเขาก็มีอีกมุมหนึ่งของเขานะ
เฮียคุย
ผมรู้จักแต่กุยหมงกุ้งอร่อยที่บางปะมา
โอ๊ยตายแล้ว แล้วยังมีอะไรนะอาจารย์หนึ่งอีกคนนะอาจารย์หนึ่งเขาบอกว่า พระตั้งแต่ปีอะไรนะก่อนปี2500เนี่ยไม่มีหรอกเหรียญจะมาปั๊มเปิมเนี่ย
อะไรนี้
เขาบอกว่าก่อนปี2500
ก่อน2500เหรียญปั๊มไม่มี
ไม่มีเขาบอก
โอ้โห
ใช่ไหม
เฮ้ยเขาคิดได้ไงอ่ะ
เขาว่างั้นใช่ไหมก่อนปี2500เหรียญปั๊มไม่มีใช่ไหม
เหรียญพระแก้วมรกตปี2475
ใช่ป่ะเขาพูดงั้นป่ะ ใช่ป่ะเดี๋ยวผมพูดผิด
เหรียญ
ไม่ผิดไม่ผิด
พระแก้วมรกตปี 2475เหรียญวัดประวรเหรียญร5
วัดบวรอ่ะ เหรียญชินสีอ่ะสี
เหรียญชินสี
เก่าแก่เลย
แล้วรัชกาลที่4อ่ะเหรียญโลงกษาประสิทธิกรอ่ะประสิทธิการอ่ะมีเครื่องปั๊มนะ นำเข้ามาแล้วนาถาจารุปกรณ์ใช่ไหมห้างเตี้ยงเซ้ง
หลวงพ่อโสธร 2460 นะครับ
ห้างเตี้ยงเซ้งสุวรรณประดิษฐ์พวกนี้ปั๊มเหรียญพระแก้วมรกตเหรียญปั๊มครับ
เอาสักแมตช์ไหมล่ะ
ฮะ
เอาสักแมตช์ไหม
เอา เอ๊ะพูดถึงวิวาทะเรื่องเหรียญหล่อกับเหรียญปั๊มใช่ไหม
อ่า
ผมเอา
เอาไหมสักแมตช์ไหม
ได้เพราะว่าอะไรไหมถ้าเรื่องเหรียญปั๊มเนี่ยผมเนี่ยเคยไปดูการปั๊มเหรียญที่โลกศาสตร์โมเน่เดอปารีที่ฝรั่งเศส
ครับ
ที่รัชกาลที่5เคยไปปั๊มเหรียญมาแล้ว เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีการปั๊มเหรียญพวกเนี้ยผมพอจะเข้าใจนะแล้วก็ไอโรงงานพวกเนี้ยผมว่ามันอธิบายได้เพราะถ้าเรายังเชื่อว่าเหรียญปั๊มกับเหรียญหล่อก่อน2500ไม่มีเหรียญปั๊มเนี่ยอันนี้เป็นความเชื่อที่ผิดพอความเชื่อที่ผิดปุ๊บมันเป็นต้นทางของการดูพระผิดทางเลย
ฮะ อืม อืม
นะฮะ
ใช่
นะฮะ
หล่อเหรียญปั๊มจะต่างกันเลย
ก็แต่พูดถึงพอทำเรื่อง
อ่ะ เห็นไหม ก็ขออนุญาตครับเพราะว่าถามทำไมต้องกลับมา พูดอีกเรื่องนี้นะฮะเพราะว่ามันเป็นการพูดถึงผมที่ เรียกว่าเขาตบท้ายด้วยว่า พอผมเข้าใจผิดเนี่ยการดูพระเหรียญทุกอย่างเนี่ยมันก็ผิดพลาดไปหมดเลย มันทำให้ผมเนี่ย ดูแบบ เหมือนแบบว่าไร้สาระนะฮะทำให้คนเข้าใจผมอย่างนั้น แต่คราวนี้ ถ้าผมจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะหรือว่าผมจะเข้าใจอะไรผิดจริงๆก็อยากจะให้พี่ๆเพื่อนๆนะฮะ ช่วยกันตอบคำถามในเรื่องของที่เราสงสัย หรือจะให้คุณอุ๊กรุงสยามเนี่ยนะฮะช่วยตอบคำถามหน่อยความรู้ที่เขาพูดมาเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นการชักนำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจเป็นในลักษณะที่เรียกว่า เครื่องปั๊มเหรียญเนี่ยผมไปเข้าใจว่าเครื่องปั๊มเหรียญไม่มีนะฮะซึ่งเป็นการ แถแบบตลกมากๆไม่คิดว่าคน เรียกว่า มีประสบการณ์หรือว่าเป็นระดับนี้นะฮะจะพูดแถอะไรได้ ตลบตะแลงอะไรไปได้ขนาดนี้ เพราะว่าอะไรผมก็พูดออกชัด ว่าเหรียญเกจิคณาจารย์ แต่เขาเนี่ยก็พยายามจะเอาเหรียญ ของหลวงอย่างเช่นเหรียญร5นะเขาเป็นใครเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน นะฮะเขาไปจ้างโรงปั๊มที่ต่างประเทศมันก็เป็นเรื่องปกตินะฮะเหรียญชินสีเหรียญ2475เหรียญพระแก้วอย่างเงี้ยก็ไปทำที่เจนีวาสวิตเซอร์แลนด์อันนี้ก็รอ7ส่งไปทำอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติจะหล่อหรือปั๊มเนี่ยผมยังไม่ได้ไม่สนด้วยซ้ำตอนนั้นเพราะว่า มันเป็นเหรียญของหลวง ถ้าหลวงจะปั๊ม มันผิดอะไร มันไม่ผิดนะฮะเหรียญไหนที่มันเป็นทรงกลมนะฮะแล้วบอกว่าเป็นของหลวงหลวงจะปั๊มมันเกิดขึ้นได้นะในตอนนั้นแต่ตอนท้ายเนี่ยผมก็รู้แล้วว่า แม้กระทั่งเหรียญที่ส่งไปทำที่เจนีวา2475เหรียญพระแก้วมรกตเนี่ยที่เป็นเนื้อนิกเกิลเนี่ยมันปั๊มไม่ได้เนื้อมันแข็งเกินไปเขาเอาไปรอนะฮะอันเนี้ยคุณอุ๊กรุงสยามถ้าคุณมีความรู้จริงๆเนี่ยคุณก็ออกมาอธิบายเรื่องนี้หน่อยว่าเหรียญนิกเกิลเนี่ยนะฮะที่เป็นนิกเกิล 40% เนี่ยคุณปั๊มได้จริงๆเหรออะในยุคนั้นนะคุณปั๊มได้จริงๆเหรอแล้วเครื่องปั๊มเนี่ย มันเรียกว่าไงอ่ะคือมันปั๊ม โลหะที่แข็งระดับนั้นน่ะได้เหรอเพราะว่าเครื่องปั๊มเหรียญนะฮะเครื่องปั๊มเหรียญของเหรียญสตางค์หมุนเวียนเนี่ยเขาไม่ได้ใช้แรงปั๊มมากขนาดเหรียญ พระสงฆ์นะ เพราะฉะนั้นเหรียญนิกเกิลเนี่ยเขาปั๊มไม่ได้นะฮะเขาปั๊มไม่ได้ นะฮะ เหรียญนิกเกิลนะไม่ใช่เหรียญชุบนิกเกิลนะไม่ใช่เหรียญอัปปาก้านะเหรียญนิกเกิลนะคือนิกเกิลนะไม่ต่ำกว่า 40% นะ ไม่ได้มันแข็งมากนะฮะอันนั้นก็หนึ่งแหละส่วนเรื่อง เหรียญชินสีนะ คุณบอกคุณจะปั๊ม กระบอกนะตอนนั้นไม่มีปั๊มตัดฉีกนะ ฮะเรื่องนี้ก็สำคัญนะคำว่าปั๊มกระบอกกับปั๊มตัดฉีกเนี่ยเรื่องนี้ก็สำคัญนะฮะเพราะว่ามันสลับหัวสลับหางกันไหมพี่วินเนาะ
สลับกัน
สลับกันนะฮะในวันที่ควรจะเป็นปั๊มตัดฉีก
ก็เป็นปั๊มกระบอก
คุณก็บอกว่าเป็นปั๊มกระบอก ในวันที่ควรจะเป็นปั๊มกระบอกอย่างปัจจุบันเนี้ย ก็กลายเป็นปั๊มตัดฉีกทั้งหมด เทคโนโลยีมาถึงปัจจุบันเนี่ยทำปั๊มกระบอกได้สบายเลยแต่ไม่มีใครทำ
สวยด้วย
สวยด้วย กลายเป็นทำตัดฉีกทั้งหมด มันกลับหัวกลับหางกันเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง คราวนี้เขาพยายามชักจูงว่า เครื่องปั๊มอย่างเช่นโรงกษาปณ์สิทธิการเนี่ยมีตั้งแต่สมัยร.4 ซึ่งผมเห็นเด็กๆเนี่ย พวกFC เด็กๆของเซียนเนี่ยมาเถียงเราเรื่องว่าเอ้ยคุณบ้าแล้วโรงปั๊มมันมีตั้งแต่สมัยร.4 เมื่องั้นเหรียญสตังค์รูจะออกมาได้ยังไง คือโอเคผมมองว่าเขาเด็กนะเขาเด็กพี่บินเขาอาจจะ
อืม เข้าใจ
เรียกว่าไม่ทันได้คิดความรู้ไม่ถึงแต่เนี่ย ระดับอุ๊กรุงสยามนะ เรียกว่าเป็นคนใหญ่แล้วแล้วก็บอกเองว่าตัวเองเนี่ยมีประสบการณ์การไปดูโรงปั๊มเหรียญจากต่างประเทศมี ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างเหรียญประวัติศาสตร์เยอะแยะมากมายแต่ คุณมาบิดนะฮะมาเล่นลิ้นมาศรีธนญชัยโดยการที่เลี่ยงบาลีว่า อ้าว โรงปั๊มมันมีตั้งแต่รัชกาลที่4แล้ว
อืม
ปั๊มเหรียญสตางค์หมุนเวียน คุณก็จะเอาเนี้ยไปเคลมว่า ปั๊มเหรียญคณาจารย์ได้ด้วย ซึ่งเหรียญคณาจารย์มันเป็นรูปใบเสมานะฮะในยุคนั้นมันเป็นรูปใบเสมามันไม่มีเทคโนโลยีใดที่จะไป ทำตัวปั๊มกระบอกให้เป็นรูปนั้นได้นะฮะแล้วก็บอกว่าซื้อเครื่องจากสุวรรณประดิษฐ์อีกเอ้ยสุวรรณประดิษฐ์ซื้อเครื่อง บอกปั๊มที่สุวรรณประดิษฐ์นะส่วนอาจารย์ลักษณ์บอกว่าสุวรรณประดิษฐ์ซื้อเครื่องจากโลกศาสตร์สิทธิการ สุวรรณประดิษฐ์นะถาจารุปกรณ์พวกนี้ที่ผมพูดอยู่ประจำเนี่ยคราวนี้ผมก็อยากจะถามคุณอุ๊กสยามว่า คุณไปซื้อเครื่อง ที่ไหนแล้ว โรงปั๊มเหล่านี้ นะโรงปั๊มเหล่านี้ ทุกวันเนี่ยมันหายไปไหน มันไม่มีทายาทเลยมันไม่มาปั๊มปี08ให้ดูหน่อยนะมันไม่ออกมาให้ข้อมูลเลยว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องในการปั๊มเหรียญมันหายไปไหนกันหมด นะอ่ะไม่มีไม่เป็นไรผมถามหน่อยเหรียญพระแก้วมรกต ที่คุณอุนะฮะ ขอถามอุกรุงสยามเลยนะฮะเพราะว่าถ้ารอให้ไปโหนกระแสนะ ผมคิดว่า เขาไม่ไป นะฮะเขาไม่ไปหรอกไอ้ที่เขาพูดมาว่าเอาเนี่ย ที่คุณหนุ่มจะจัดให้ผมสักแมตช์เนี่ยสุดท้ายแล้ว ไม่ให้ไปหรอกแล้วอูก็ไม่ไปผมเชื่อนะฮะ ผมถามว่าเหรียญพระแก้วมรกตเนี่ยนะเนี่ยเหรียญนิกเกิลเนี่ยคุณเห็นไหมมันเป็นนิกเกิลจ๋าเลย มันแข็งมากนะฮะมันเป็นแข็งมาก มีอยู่ในประวัติศาสตร์เขาเขียนเลยว่าเป็นเหรียญนิกเกิลนะฮะข้างหลังนี้จะเขียนว่าเจนีวานะฮะก็คือสวิตเซอร์แลนด์ รัชกาลที่7พระปกเกล้าให้ไปทำที่นู่นเสนอให้ไปทำที่นู่นเลยเพราะว่าประเทศไทยเราทำไม่ได้นะคราวนี้ เหรียญเนี้ย คุณบอกว่ามันไปอยู่ที่ โรงปั๊มนะ สุวรรณประดิษฐ์นาถาจารุปกรณ์อมราภรณ์ตึกดินห้างเตียนเซ้งเพาะช่าง ผมถามหน่อยว่าคุณถอดพิมพ์จากเหรียญนะนิกเกิลของเจนีวาเนี่ย ด้วยวิธีใด เพราะว่า คุณต้องเอาบล็อกไปปั๊มใช่ไหมอันนี้เหรียญทรงกลมด้วย นะ คุณต้องถอดบล็อกเนี่ยไปปั๊ม นะ คุณบอกว่าคุณถอดจากเหรียญนิกเกิลก็ได้ถ้าคุณจะเอาอย่างนั้น ได้ไหมพี่บินได้นะ
ถอดได้
ถอดได้
ครับ
แต่คำถามคือ เมื่อถอดแล้ว นะเมื่อถอดแล้ว คุณเอาการถอดคุณจะถอดด้วยอะไรดีอะถอดด้วยซิลิโคนเหรอ นะตอนนั้นมีซิลิโคนยังถอดด้วยอะไรดีอะพี่บิน
ยังไม่มี
ถอดด้วยอะไรดีอะ
ถ้าปีเท่าไหร่นะ
2475
75ยังไม่มีเทคโนโลยีใดเลย
โอ้โหอะถอดด้วยดินน้ำมันแล้วกัน
ถอดดินน้ำมันแล้วเอาไปเป็นโลหะได้ยังไงครับ
<laughs> จะถอดด้วยอะไรก็แล้วแต่อุกรุงสยามนะผมขอเอ่ยถึงคุณเลยในฐานะที่คุณแบบจะวิวาทะกับผมเรื่องของเหรียญหล่อเหรียญปั๊มนะ และคุณบอกว่าผมเข้าใจผิดผมขอรักษาสิทธิ์ว่า เป็นคุณหรือเปล่าที่เขา ไม่ใช่เข้าใจผิดอะแต่ตั้งใจบิดเบือนเพราะว่า ความรู้ระดับนี้แล้วจะมาบอกว่าเข้าใจผิดคงไม่ใช่นะฮะน่าจะเป็นการจงใจบิดเบือนแล้วนะฮะเพราะว่าคุณมีองค์ความรู้มากมายนะอายุก็มากกว่าผมความรู้คุณก็บอกว่ามากกว่าผมเพราะฉะนั้นการที่คุณพูดออกมาอย่างเงี้ยผมมองว่า จงใจนะฮะผมมองว่าจงใจเพราะฉะนั้นผมขอถามคุณรู้ว่า คุณจะถอดมาปั๊มเนี่ย คุณถอดด้วยซิลิโคนคุณถอดด้วยดินน้ำมันอะไรก็แล้วแต่ คุณเอามายัดใส่บล็อกเหล็กยังไง ถ้าพี่หนุ่มกรรชัยดูอยู่นะ พี่หนุ่มกรรชัยช่วยตาสว่างหน่อยครับ ว่าไอ้ที่เขา ไปเล่นละคร ตบตาคุณเล่นกลตาหี่ในรายการเนี่ย นะฮะ พี่หนุ่มกรรชัยตามไม่ทันหรอกนะฮะว่าคนพวกนี้เนี่ย นะเขามีวิธีพูดที่คุณตามไม่ทัน การถอดบล็อกเนี่ยจะเป็นการเก๊ทันทีคำถามคือถ้าคุณ ไม่ถอดบล็อกแล้วคุณจะเอา บล็อกพิมพ์เนี่ยทำบล็อกพิมพ์ตัวที่2ขึ้นมาได้ยังไง ถ้าคุณจะปั๊มเหรียญพระแก้วมรกตเนี่ย2475เนี่ย คุณก็บอกเองเลยทุกคนเข้าใจดีว่าแกะบล็อกใหม่มันเพี้ยน คำถามคือคุณทำยังไงนะคุณทำยังไง CNC เหรอยังไม่มีในยุคนั้น short spark เหรอยังไม่มี นะแล้วคุณถอดเหรียญพระแก้วมรกตเนี่ยมาอยู่ในบล็อกแม่พิมพ์เพื่อจะปั๊มกระบอกได้อย่างไร หรือคุณสั่งให้ นะ หรือคุณสั่งให้โรงปั๊ม สุวรรณประดิษฐ์นาถาจารุปกรณ์อมราพรตุติงห้างเตียนเซ้งพอช่างนะส่งบล็อกไปทำที่เจนีวา แล้วเอากลับมาปั๊ม ที่ประเทศไทยเอางี้ไหม <laughs> เอาอย่างนี้เลยไหม คือแม่งจะอุปโลกอะไรแล้วก็เอาให้มันสุดไปเลยนะ เขาไม่กล้าพูดคำนี้หรอกมันเยอะไปพี่บิน มันปัญญาอ่อนเยอะไปนะฮะมันเกินที่จะเชื่อได้เรียกว่า เวอร์ไปนะฮะ เพื่อนๆลองคิดดู ถ้า โรงปั๊มเหล่านี้มันมีจริง และมันสามารถปั๊มเหรียญพระแก้วมรกตได้ พระปกเกล้าอ่ะ รัชกาลที่7อ่ะ จะทรงรับสั่งให้ไปทำที่ยุโรปทำไม ประเทศไทยมีโรงปั๊มตั้ง 4-5 โรง ถ้ามันเป็นอย่างที่เซียนพูดจริงๆนะประเทศไทยมีโรงปั๊มตั้ง 4-5 โรง จะถ่อสังขารแม่งไป ปั๊มที่สวิตเซอร์แลนด์
เจนีวา
เจนีวาทำไมเมืองเจนีวาทำไม ไอ้ปัญญาอ่อน นะ ไปปั๊มนี่ค่า บล็อกค่าเดินทางค่าอะไรต่ออะไรมันก็แพง
ใช้เวลาด้วยครับ
ใช้เวลานะหลักปีไม่อยู่นะฮะ เหรียญรัชกาลที่5นี่3ปีมาไม่ทันท่านสวรรคตนะเหรียญช้างสามเศียรนะใช้เวลาเยอะ
มันมีอย่างเดียวอาจารย์ที่เขาทำได้อะก็คือว่า มาทำตอนช่วงที่มีการช็อต spark แล้วก็ wire cut นี่แหละ
ก็คือการทำย้อนยุคนะฮะ
ครับแล้วก็เอาไปเล่นเป็นปี75
ใช่คือเราบอกเลยว่าทำอย่างนั้นแน่นอน
ทำอย่างนั้นแน่นอนเพราะว่าเทคโนโลยีมันมี
ตอนนี้ ผมกล่าวหาคุณเลยอูกรุงสยามแล้วก็เซียนนะฮะผมกล่าวหาคุณเลย
อ่า หลายๆเกจินะครับ
ผมกล่าวหาคุณเลยว่าสิ่งที่คุณพูดมาเนี่ย มันเป็นการหลอกลวง นะผมกล่าวหาตรงนี้เลยคุณจะเอาเรื่องนี้ไปเป็นเรื่องเป็นราวในทางกฎหมายก็ได้ นะฮะผมก็ยินดีไปแถลงต่อหน้าศาลนะฮะ แต่ผมเนี่ยกล่าวหาเลยว่าสิ่งที่คุณให้ความรู้ทางโซเชียลเนี่ย แล้วก็ให้ความรู้ทางช่องทีวีนะฮะเรียกว่าให้ความรู้กับ
สาธารณชนทั่วประเทศ
สาธารณชนเลยเรียกว่าออกสื่อ
ออกสื่อ
นะออกสื่อทั่วประเทศเนี่ย สิ่งที่คุณทำอย่างเงี้ยมันเป็นการหลอกลวงประชาชน นะมันเป็นการหลอกลวงประชาชนก็ขอให้พี่หนุ่มกรรชัยเราพิจารณาด้วยว่า ตรงเนี้ยมันจะกลายเป็นว่าไปส่งเสริมให้เกิดการเข้าใจอะไรผิดๆในเรื่องของประวัติศาสตร์ของประเทศไทย โลงกระสาบเหรียญคณาจารย์เป็นวัฒนธรรมนะฮะของประเทศไทยนะฮะ มีเขาเรียกว่าอะไรล่ะมี การสื่อ ความเป็นอยู่นะฮะ สังคมในยุคนั้นๆนะเป็นประวัติศาสตร์ที่ควรศึกษาควรเก็บไว้ให้เด็กและเยาวชนในอนาคต ต่อกันเป็นรุ่นๆต่อไป แต่พอมาเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นแล้วเนี่ยทุกอย่างมันบิดเบี้ยวไปหมดเลย นะทุกอย่างมันบิดเบี้ยวไปหมดเลยสิ่งที่พี่หนุ่มกรรชัยทำได้ก็คือเอาคุณ บันทึกของคุณอนันต์คณานุรักษ์มาเปิดเผยก็ช่วยคนที่สะสมพระเครื่องเนี่ยได้เยอะเลยทีเดียวก็ต้องขอขอบคุณตรงนี้นะฮะทำให้ตาสว่างนะฮะวันนี้ คนก็เริ่มรู้แล้วว่าประวัติการสร้างหาไม่ได้ เหรียญอัลปาก้าพอตรวจแล้วกลายเป็นเหรียญเงินชุบนิกเกิลนะคุณบอยก็ไม่ซื้อนะฮะตอนนี้ทุกคนเริ่มแบบ เริ่มเอะอะกันแล้วนะกลับมาตรงนี้นะฮะในเรื่องของการที่เอาคุณอุ๊กรุงสยามนะฮะ มา ท้านะฮะวิวาทะดีเบตกับผมเนี่ย แล้วก็ด้อยค่าผมกลางรายการเนี่ยก็ขออยากจะให้ คุณอุ๊เนี่ย นะออกมา อธิบายตรงนี้ด้วยนะฮะอธิบายตรงนี้ด้วยเพราะว่า มันจะทำให้ เรียกว่า เกิด ยังไงอะ เกิดการเข้าใจผิดนะฮะเกิดการเข้าใจผิดนะฮะกับผมได้นะฮะ ว่าเอ้ย มันจริงไม่จริงยังไงเพราะว่าสื่อนี้มันเป็นสื่อใหญ่ออกไปทั่วประเทศนะแล้วมันทำให้ ผมเกิดความเสียหายและทำให้เด็กๆนะและเยาวชนที่เข้ามาดูเนี่ย โดยเฉพาะรายการโหนกระแสเนี่ยคนดูตั้งหลายล้านคนนะฮะเกิดความเข้าใจผิด นะเพราะมันมีมาเถียง อยู่พี่บินประมาณว่า
มีมีมี
มันมี เครื่องปั๊มตั้งนานแล้วอะคุณมาพูดอะไร เมื่องั้นจะปั๊มเหรียญสตางค์รูออกมาได้ไง คือแบบเหนื่อยมากกับการที่จะต้องอธิบายว่ามันแยกกันนะไอ้น้อง สตางค์รูเนี่ย ปั๊มสตางค์หมุนเวียนเนี่ยของชาติเนี่ย กับการปั๊มเหรียญคณาจารย์ทรงใบเสมาเนี่ยมันคนละเรื่องกันนะไอ้น้องนะ แต่กว่าเด็กเหล่านั้นจะเข้าใจได้เนี่ย ทุกวันนี้มันก็ยังไม่รู้เข้าใจหรือเปล่า
อืมยาก
<laughs> ยากนะเพราะฉะนั้น ผมอยากนะฮะ ไม่ต้องไปออกโหนกระแสหรอกนะฮะเพราะว่าคุณไม่กล้าไปหรอกนะอาจารย์รักก็กลัว นะ เซียนคนไหนก็ไม่กล้าไปแล้วก็ออกมาบอกว่าไม่ให้ค่าแต่วันนี้ คุณอูพูดอย่างนี้แล้วไม่ใช่ว่าไม่ให้ค่านะแต่สุดท้ายแล้วไม่กล้า ไม่กล้าหรือไม่ให้ค่าไม่ให้กล้าไม่ให้ค่าหรือไม่กล้าครับผม นะ การที่คุณท้าอย่างนี้แล้ว นะ คุณไม่ ออกจริงๆเนี่ย มันเห็นได้ชัดว่าคุณไม่กล้ามากกว่าเพราะฉะนั้นวันนี้คุณช่วยออกมาอธิบายทางช่องทางโซเชียลปกตินะของคุณช่องทางของคุณนะในสื่อของคุณเนี่ยนะในการตอบคำถามทีว่า คุณถอดแม่พิมพ์ นะฮะ เหรียญนะฮะ เหรียญพระแก้วมรกต2475เนี่ย นะฮะที่เป็นของหลวงก็คือบล็อกเจนีวาเนี่ย ไปสู่บล็อกสุวรรณประดิษฐ์นาถาจารุปกรณ์
ครับ
อมราภรณ์ตึกดินได้อย่างไรห้างเจนเซ้ง
ครับถามคนนี้ด้วยก็ได้ครับ
ถามว่า
ถามคุณวรวิทย์ว่าเขาถอดพิมพ์ไปบล็อกที่สองยังไงครับ
คุณวรวิทย์ติ่งเซียนไข่เซียน ตอบแทนเซียนหน่อยโชว์ความรู้ที่คุณได้ไปร่ำเรียนกับเซียนมาว่าการถอดบล็อกที่1ไปบล็อกที่2เนี่ย เพื่อจะปั๊มเหรียญ ให้มันครบ10,000เหรียญนะหรือการถอดบล็อกเพื่อจะมีแบบผ่าปากไม่ผ่าปากเนี่ย หรือถอดบล็อกจากเหรียญพระแก้วนะฮะ2475ที่เจนีวาเนี่ยไปปั๊มกับ สุวรรณประดิษฐ์แล้วมีนทจกมีชื่อนะฮะในเหรียญนั้นด้วยนะแสดงว่า คุณต้องมีการ ถอดบล็อกแล้วก็ แกะเพิ่มเติมขึ้นเพราะฉะนั้นคำถามคือ คุณถอดบล็อกยังไง ตอบหน่อย ถอดบล็อกไง อ่ะ
คุณวรวิทย์
คุณวรวิทย์คุณถอดบล็อกยังไง อ่ะถ้า คุณ ตอบได้ นะฮะ ทุกคน get เข้าใจเลยถ้าคุณตอบได้ว่าถอดบล็อกยังไงโดยไม่ใช้ CNC ไม่ใช้ short spark นะ
ใบคัด
ไม่ใช้ไดไวคัตนะฮะ คุณตอบได้ว่าใช้อะไร ผม ให้ รางวัล 200,000 บาททุกคนเป็นพยานด้วยอ้าวตอบ ไหนอะ ตอบแทนหน่อยดิ นะฮะ คำถามแบบ เขาเรียกว่าคำถามแบบเบสิกเด็กๆเลย
อนุบาล
อนุบาลเลย